บางทีอ่ะ
มื้อเช้าค่ะ คุณผู้ชม ลาบเป็ด ต้มเป็ดเด้อค่ะ เป็ดเด้อ บ่แม่นเป็ด
เอาชัด
ๆ ลาบเป็ด ต้มเป็ด
ข้าวเหนียวจ้ำฮ้อนๆ
อันผักมาจากตลาด เป็ดก็มาจากตลาด
ผักแกงเลย
แกงหน่อย
มาค่ะ มื้อเช้าด้วยกันนะคะ มื้อเช้า เฮ้ย สุดยอดอีหลี
ไม่อยู่ค่ะ
หิวข้าวอยู่นั่นว่ะ
ลูกค้าไป
ยังเลย จอดอยู่หน้ารถนะ
เพิ่งมาบอก
มาทำอะไร